สวัสดีค่ะ เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ทำอะไรกันอยู่คะ เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่คะ ชุดสวยแม่ขอบคุณค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะคุณละมุดสวัสดีค่ะ ลุคนี้ดูแพงมากค่ะขอบคุณค่ะ ดูแพงใช่ไหมคะ แพงขนาดไหนเนาะแพงสุดๆไปเลยไหมคะ แพงสุดๆไปเลยไหมอ่ะหรือว่าแพงแบบแอบ วันนี้แม่สวยขอบคุณค่ะ เลอค่ามากค่ะขอบคุณค่ะ หนูใช้จริตแม่บ่อยมากติดแม่มาละสวยแพงชื่อเหรอคะ สวยดู expensive ใช่ไหมคะ ทานข้าวหรือยัง ยังไม่ได้ทานมื้อเช้าค่ะ ว่าจะ ทานมื้อค่ำทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลุคนี้คล้ายน้องเอย่า เอย่าคือใครอ่ะ ร้านประจำเหรอคะแบบลอนดอนสเต็กใช่ค่ะ ชุดเสียมากๆ ไม่มี plan จะมาทำงานกทมถาวรบ้างหรอไม่มีอะค่ะงานเน็ตไอดอลมันไม่จีรังยั่งยืนนะคะเราอายุเยอะแล้วมันสู้ค้าขายไม่ได้อยู่กรุงเทพถ้าขายของไม่ได้เลยมันลำบากมากๆนะคะแต่ที่อยู่ที่เนี่ยขายของได้วันละ100 200มันก็ยังอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติแบบไหนคะเอาผลไม้เลยค่ะ เปรี้ยวหวานเลยค่ะแบบลูกคุณหนู ปากแม่แอปมาก ยังไงอ่ะปากแม่แอปมาก เมื่อวานได้ยอดบ้างไหม ได้นิดหน่อยค่ะได้300ค่ะพอได้กินข้าวค่ะ แอปค่ะ เออเออเออปากแม่เอิบเอิบ แก้นมวันไหนพี่เพชรขึ้นศาลเสร็จก็แก้นมเลยค่ะ จบเรื่องที่ศาลก็ขึ้นเขียงทันทีค่ะ ไม่เกินสิ้นเดือนค่ะ อ๋อปากอิ่มอวบ อยากดูท่วงท่า ลาปาตี้ พี่เพชรทำผมเองเหรอใช่ค่ะ ผมพี่เพชรสั้นน่ะ 600 ซีซีจบลด แม่ต้องขึ้นอีกกี่สารตอนนี้มีมา4ใบค่ะ แล้วก็สารสุดท้ายนะสารล่าสุดก็จะเป็น5ทั้งหมด5ค่ะ ผู้ชายเกาหลีพูดว่าไงครับอันยองชาโบชฮาลา ซีซัวเลฮาชิมินาโฮ ชัวมิฮิ แม่ขาวมากเลยค่ะฟิลเตอร์ค่ะผิวจริงผิวสีแทนนะคะ ผิวจริงพี่เพชรผิวสีแทนนะ ขอให้ผ่านไปด้วยดีขอบคุณมากๆค่ะ แคปหมูรอหลายชั่วโมงแล้วค่ะเขาทำพรุ่งนี้ค่ะอีชังเย็ด เขาทำพรุ่งนี้ค่ะอีดอกทั้งแปด ส่งชื่อที่อยู่ให้เขาแล้วค่ะ รอให้เขาส่งให้ค่ะตายแล้วเพิ่งสั่งเมื่อคืนอีดอกรอหลายชั่วโมงแล้ว อร่อยอ่ะ สวัสดีคุณอู๋อานนท์ค่ะ หายไปเที่ยวต่างประเทศนานมาก เพชรก็ว่าอยู่ลูกค้าเพชรหายไปไหนนะลูกค้าชั้นดี ลูกค้า VIP ไปเที่ยวเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ <coughs> ไปเที่ยวประเทศอะไรนะ <coughs> กลับมาหรือยังคะคุณผู้จัดการ เดินสายสุดๆนะคะ อ๋อไต้หวันโอเค เลิศ ทัวร์ทั่วเอเชียและยุโรปนะคะสำหรับผู้จัดการธนาคารกรุงเทพสาขาอยุธยา ทัวร์ around the world แม่สวยมากค่ะขอบคุณค่ะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเอาอะไรมาอ้วนล่ะคะ ตบวันละเม็ด2 เม็ดขนาดนั้น ไม่มีอ้วนค่ะ ชุดโป๊จังเลิศ โป๊เหรอ ธรรมดา ถ้ามีโอกาสสิงร่างเพชรได้หนึ่งวันสิ่งที่จะทำคือจะไปหาฝรั่งเลี้ยงจะได้มีเงิน เราได้มีเงินได้กินไม่รู้จบค่ะเลิศ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ทำไมพี่เพชรชอบยั่วเย็ด เอาจริงเหรอ acting มันดูยั่วเย็ดไปเองไหมคะไม่ได้อยากยั่วไม่ได้ยั่วเย็ดใครเลยค่ะ acting เรามาดูยั่วเย็ดเหรอคะ ตายแล้วเพิ่งรู้ตัวเลยว่าตัวเองเป็นคนยั่วเย็ด แต่ไม่เห็นมีแฟนเลยไม่เห็นมีใครมาเย็ดเลยอ่ะ ยั่วเย็ดแบบไหนวะ ยั่วเย็ดแต่ไม่มีใครมาเย็ดเพชรก็งงนะคะ หน้าตาแม่มันยั่วมากมากจริงๆนะ ยั่วโมโหเหรอคะลูก อีก4วันนะคะ TikTok ไลฟ์ได้นะคิดถึง TikTok มาก Facebook คุณไม่ค่อยมีคนดูเลยอ่ะ รักและ support ดาราสาวเบอร์หนึ่งตลอดไป ขอบคุณคุณฟลุกค่ะ ถ้าแม่แก้จมูกรอบนี้แม่จะสวยทวีคูณ โอ้โห จมูกแม่มันเป็นอะไรอ่ะลูกมันใหญ่ไปหรือมันไม่โด่งหรืออะไรคะ เรายังไม่มองไม่เห็นปัญหาของจมูกตัวเองเลยแต่ทำไมคนอื่นมองเห็นปัญหาของจมูกเราจังเลยอ่ะมันใหญ่ไปหรือว่ามันอะไรคะ แม่เดินผ่านผู้ชายคุยแข่งบ้างไหมก็มีแซวๆบ้างอะค่ะ เดี๋ยวขอรับสายแป๊บนึงนะคะ อ๋อจมูกมันใหญ่ไปใช่ไหมคะ จมูกมันไม่ slope มันใหญ่มันนูนอ๋ออยากเห็นสัน slope ปลายเชิดโอเค สัน slope มาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ slope อย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ปลายเชิดขึ้นมาอีกเหรอ ตายแล้ว กลัวสวยอะค่ะ อุ๊ยแบตดาราจะหมดอีกแล้วอะดาราต้องไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่รอบเย็นนะ